ชิงช้าสวรรค์เสาร์หน้าพบกับการกลับมาครั้งยิ่งใหญ่ของศึกที่ทุกคนรอคอยการแข่งขันแชมป์ออฟเดอะแชมป์ปีที่หก ระหว่างโรงเรียนเทพมิตรศึกษาจังหวัดสุราษฎร์ธานี
วันนี้
โรงเรียนบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมา
เขา รักเราดีกว่า
และโรงเรียนเทศบาลห้าวัดหัวป้อมนอกจังหวัดสงขลา เสาร์หน้าพลาดไม่ได้โดยประการทั้งปวง เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาทางรายการชิงช้าสวรรค์ได้รับเกียรติเข้ารับประทานเข็มเชิดชูเกียรติสูงสุดประทานโดยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศจากโครงการร่วมปันแบ่งใจสู่สายใยเด็กและสตรีในฐานะที่เป็นรายการที่ทำประโยชน์ต่อสังคมในด้านเด็กสตรีผู้สูงอายุผู้พิการมาอย่างต่อเนื่องโดยมีคุณจุ๋ยวรัตยาเป็นตัวแทนทีมงานในการรับประทานเข็มเชิดชูเกียรติในครั้งนี้ครับนับว่าเป็นเกียรติอย่างสูงสุดรวมทั้งสร้างความปลาบปลื้มยินดีให้กับทีมงานเป็นอย่างมาก ซึ่งพวกเราทีมงานรายการชิงช้าสวรรค์ก็จะตั้งใจสร้างสรรค์ผลงานดีๆเป็นประโยชน์ต่อสังคมอย่างนี้ต่อไปครับ